สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับคุณครูและก็น้องบองในบทของสระอัวมีตัวสะกดกันนะคะไหนลองบอกซิที่ตัวบองเนี่ยมีอะไรที่เป็นสระอัวบ้างคะ
มีหัว หออัวหัวค่ะตัวตออัวตัว แล้วก็มีหัวใจด้วยนะคะ
โอ้โหบองก็มีหัวใจ
ก็มีหัวใจ
ไปเรียนกันดีกว่าสระอัวลืมกันหรือยังสระอัวเป็นแบบไหนนะบอง
สระอัวมีไม้หันอากาศกับวอแหวนค่ะ
ไม่รู้น้องป.1 ลืมกันหรือยังนะคะสระอัวเดี๋ยวเราไปทบทวนสระอัวกันก่อนแต่ตอนนี้บองต้องกลับไปอยู่ที่ตัวเองก่อนนะคะ
งั้นบองไปก่อนนะคะเดี๋ยวมาใหม่
บองไปอยู่กับที่แล้วตอนนี้เรามาเรียนสระอัวกันลืมหรือยังคะสระอัวเป็นยังไงสระอัวมีไม้หันอากาศกับวอแหวนอ้าวขึ้นกระดานกันเลยดีกว่ากระดานขึ้นมาค่ะ กระดานมาแล้วสระอัวเป็นแบบนี้มีไม้หันอากาศกับวอแหวนลืมกันหรือยังคะไม่ลืมนะสระอัวไม่ยากใช่ไหมคะสระอัวเอาเราลองมาฝึกสะกดสระอัวกันก่อนนะคะใส่กอไก่ลงไปสะกดว่ากออัวกัวใส่ขอไข่สะกดว่าขออัวขัวใส่คอควายสะกดว่าคออัวคัว ได้นะคะไม่ยากใช่ไหมสระอัวแล้วถ้าสระอัวมีตัวสะกดล่ะจะเป็นยังไงมาดูพร้อมกันค่ะมาขึ้นมาเลยคำนี้สะกดยังไงคะสออัวสัวสออัวสัวใส่ตัวสะกดเข้าไปวันนี้เอาตัวสะกดนอหนูเข้ามา สะกดว่าสออัวนอสวนสออัวนอสวนแต่มันจะอยู่แบบนี้ได้ไหมคะไม่ได้อยู่ในรูปแบบนี้ไม่ได้รู้ไหมว่าอะไรต้องหายไป ตัวที่หายไปก็คือ ไม้หันอากาศหายแวบไปเลยเมื่อไหร่ที่สระอัวมีตัวสะกดไม้หันอากาศต้องหายไปคำนี้สะกดว่าสออัวนอสวนได้นะคะไหนลองอีกหนึ่งคำรออัวรัวรออัวรัวใส่ยอยักษ์เป็นตัวสะกดมาแล้วยอยักษ์มาแล้วสะกดว่ารออัวยอรวยรออัวยอรวยอะไรต้องหายไปคะไม้หันอากาศไม้หันอากาศหายแวบไปเลยเหลือแต่วอแหวนสะกดว่ารออัวยอรวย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 เข้าใจนะคะตัวที่หายไปก็คือไม้หันอากาศเหลือแต่วอแหวนไปเราไปฝึกสะกดกันเลยมาคำที่หนึ่งค่ะ มากันที่แม่กกกันก่อนแม่กกวันนี้สะกดด้วยกอไก่อ้าวคำที่หนึ่งสะกดพร้อมกันค่ะ บออัวกอบวกบออัวกอบวกบวก คำถัดไปชออัวกอฉวกชออัวกอฉวกคำต่อไปค่ะพออัวกอพวกพออัวกอพวกพวกได้นะคะเอาแม่กกไปต่อไป ออัวดออวดออัวดออวดอวดคำต่อไปค่ะสะกดพร้อมกันขออัวดอขวดขออัวดอขวดขวดขวดได้นะคำต่อไปค่ะ นออัวดอนวดนออัวดอนวดนวดนวดได้นะคะสะกดด้วยดอเด็กคือแม่กดผ่านไปคำต่อไป จออัวบอจวบจออัวบอจวบจวบจวบได้นะคะต่อไปค่ะ ขออัวบอขวบขออัวบอขวบขวบขวบคำต่อไปค่ะ รออัวบอรวบรออัวบอรวบรวบรวบสะกดด้วยบอใบไม้เรียกว่าแม่กบนะคะอ้าวคำต่อไปมาเลยค่ะ ตออัวงอตวงตออัวงอตวงตวงตวงคำต่อไป หออัวงอหวงหออัวงอหวงหวงหวงคำต่อไปค่ะ ทออัวงอทวงทออัวงอทวงทวงทวงได้นะคะสะกดด้วยงองูเรียกว่าแม่กงแม่กงผ่านไปคำต่อไป บออัวมอบวมบออัวมอบวมบวมบวมได้นะคะคำต่อไปค่ะ สออัวมอสวมสออัวมอสวมสวมสวมต่อไปเลยค่ะ นออัวมอนวมนวมนวมสะกดด้วยมอม้าเรียกว่าแม่กลมแม่กลมต่อไปเลยค่ะ กออัวนอกวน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 ได้นะคะคำต่อไปค่ะ ผออัวนอผวนผวนผวน ได้นะคะผวนคำต่อไป ทออัวนอทวนทวนทวนได้นะคะทวนสะกดด้วยนอหนูเรียกว่าแม่กลแม่กลผ่านไปแม่กลคำต่อไป ออัวยออวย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 คำต่อไปนะคะ สออัวยอสวยสวยสวยและคำสุดท้าย ซวยซวยซวยได้นะคะสะกดด้วยยอยักษ์เรียกว่าแม่เกยแม่เกยนะคะเมื่อกี้ฝึกอ่านแบบ1พยางค์ต่อไปมาฝึกอ่านแบบคำที่มี2พยางค์กันบ้างมาดู คำที่1อ่านว่าอะไรเอ่ยสะกดว่าอะไรพร้อมๆกันค่ะปออัวดอปวดขออาขาปวดขาปวดขาปวดขาได้นะคะต่อไป บออัวนอบวนไม้โทบ้วนปออากอปากบ้วนปากบ้วนปากบ้วนปากไปได้คำต่อไป บออัวยอบวยไม้ตรีบวยคอเอะมอเค็มบวยเค็มบวยเค็มบวยเค็มได้นะคะไปได้คำต่อไป จอเอะบอเจ็บปออัวยอป่วยไม้เอกป่วยเจ็บป่วยเจ็บป่วยเจ็บป่วยได้นะคะไปได้คำต่อไปค่ะสะกดพร้อมๆกันสออัวยอสวยงออามองามสวยงามสวยงามสวยงามไปได้คำต่อไป นอไอในสออัวนอสวนในสวนในสวนในสวน ต่อไป สออัวมอสวมสอเอือเสือไม่โทเสื้อสวมเสื้อสวมเสื้อสวมเสื้อได้นะคะ สออีสีมออัวงอม่วงไม้เอกม่วงสีม่วงสีม่วงสีม่วงได้นะคะสีม่วงเอาคำต่อไปค่ะ มอแอวอแมวขออัวนอขวนไม้เอกขวนแมวขวนแมวขวนแมวขวนได้นะคะคำสุดท้ายดออัวงอดวงดออาวอดาวดวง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 ดาวเรียบร้อย10คำแต่อีกหนึ่งรอบอ่านแบบไม่ต้องสะกดคำละ3ครั้งเหมือนเดิมพร้อมนะคะขึ้นมาเลยคำที่1ปวดขาปวดขาปวดขา บ้วนปากบ้วนปากบ้วนปาก บ๊วยเค็มบ๊วยเค็มบ๊วยเค็ม เจ็บป่วยเจ็บป่วยเจ็บป่วย สวยงามสวยงามสวยงาม ในสวนในสวนในสวน สวมเสื้อสวมเสื้อสวมเสื้อ สีม่วงสีม่วงสีม่วง แมวข่วนแมวข่วนแมวข่วน ดวงดาวดวงดาวดวงดาวได้นะคะเรียบร้อยแล้ว10 คำ
สระอัวสระอัวบองจำได้แล้วสระอัวเต็มหัวบองแล้ว
สระอัวเต็มหัวบองแล้วล่ะคะสระอัว
สระอัวจำไม่ยากเลยค่ะเมื่อมีตัวสะกดไม้หันอากาศก็หายไป
ไม้หันอากาศหายไปเมื่อมันมีตัวสะกดเอาไหนลองมาทบทวนคำหน่อยซิบองอ่านได้หรือเปล่าดูคำแรกบนหัวบองนะขึ้นมาคำแรกค่ะคำแรกอ่านว่าอะไรคะน้องบอง
ปวดขา
คำที่สอง
บ้วนปาก
ต่อไปเลยค่ะ
ไว้เค็ม
เอาต่อไปต่อไป
อ่านว่าเจ็บป่วยค่ะ
คำต่อไปเลยค่ะ
สวยงาม ในสวน สวมเสื้อ สีม่วง แมวข่ วน
คำสุดท้ายบองคำสุดท้ายสู้
ดวงดาวค่ะ
ๆบองอ่านได้หมดเลยแสดงว่าสระอัวไม่ยากใช่ไหมคะ
ค่ะที่ไม่ยากเพราะว่าบองขยันอ่านหนังสือค่ะบองอ่านได้ทุกสระแล้วนะตอนนี้สระอัวเต็มหัวบองแล้ว
ไหนสระอัวเต็มหัวไหนดูซิสระอัวอยู่ตรงไหนวันนี้จบแล้วก่อนจะไปบองมีอะไรจะบอกน้องหรือเปล่าคะ
น้องๆต้องรับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมายทำให้เสร็จนะคะอย่าค้างไว้นะไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นดินพอกหางหมูงานค้างเต็มเลย
งานอะไรที่ต้องทำทำให้เสร็จนะคะจะได้สบายสบาย
งานอะไรที่ต้องทำทำให้เสร็จนะคะจะได้สบายสบาย
วันนี้พอแค่นี้ลาน้องก่อน
นี้บองกับคุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ
ค่ะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เจอกันค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เจอกันค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ คุณครูขาวันนี้แดดออกดีเลยคุณครูไปซื้อช็อกโกแลตมาเพิ่มใส่ในตู้เย็นหรือยังคะ
ลืมจริงๆเลยนะช็อกโกแลตนะไปซื้อด้วยกันไหมไป
ช็อกโกแลตบองไม่อยากถูกแดดวันนี้แดดร้อนร้อนบองเฝ้าอยู่บ้านนะคะ